สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่ บ้านแม่ร่างทรงครับ ที่บ้านดอนภูครับ นี่แหละครับคือ หอประทับร่างทรงครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ชมครับ เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือปรับปรุงนิดหน่อยครับก็คือคือสิเสร็จแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม ตามที่แอดได้คุยกับพี่ชายของแม่ร่างทรงมาก็ได้รายละเอียดพอสมควรครับ ก็ในขณะนี้ก็แม่ร่างทรงเพิ่นก็เข้ามาพอดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้แอดก็สิพาพี่น้องไปพบกับแม่ร่างทรงครับ ตามแอดมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่ร่างทรงเพิ่นจะคุยกับพี่กับน้องว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับ
ให้พ่อให้มันแล้ว คือคือความหมายตอนแรกนี่เฮ็ดพิธีให้พ่อให้มันแล้วไปบ่ไปบ่ได้เพราะรู้จักว่าเหตุมันต้องสิเกิดอยู่แล้ว แต่ว่าเราหาวิธีแก้สิแก้วิธีใดปู่ว่า ก็เลยว่าไปเข้าไปนี่บ่ต้องกินหยังเพราะบ่กินหยังบ่ฉันหยังหมากก็บ่เคี้ยวปกติผิดปกติ แล้วว่ามันมีเหตุการณ์ผิดปกติ ก็ ก็เลยเฮ็ดคือปู่ว่าบัดนี้เพิ่นก็รำเพิ่นก็รับกลองยาวเนาะเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ให้ไปขึ้นเวทีขึ้นเวทีแล้วปู่ก็เลยบอกว่า อันหาทางออกจากดอนปู่ตาเพราะว่าเขาดักไว้ทุกจุด
อืม ครับครับ
ปู่ว่านะก็บ่รู้ว่าสิไปทางไหนปู่ว่าอย่าให้เขาเห็นตอนขึ้นรถก็พอ คันเขาเห็นตอนขึ้นรถนี่บ่รอดปู่ว่า แต่ว่ารถเจ้าของรถไผก็ขี่บ่ได้จักคันเพิ่นว่าขี่ได้ก็คือรถตำรวจแค่นั้น แต่ว่าสิเอาขึ้นจุดใดก็บ่รู้จักเดะว่าสิขึ้นทางใดขึ้นทางใดเขาก็เห็นเนาะเราก็บ่รู้จักว่าผู้ร้ายเป็นไผแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ก็ มันได้ย่างหั้นล่ะคือจั่งเพิ่นพาย่างนี่ล่ะพาออกไปหน้าเวทีเลย ไปก็ว่าไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยน
โอ้ไปผู้เดียวบ่ชั่วโมง
ตอนนั้นไปกับอั่นคนแล่นนำก้นคนบ่รู้จักหยังแต่บ่ได้เว้าให้ไผฟังเดะเนี่ยเพราะว่าย้านคนตกใจ
โอ้
เขาเจ้าก็แล่นนำก้นโคกโคกโคกไปพ้อคือคุณแม่นางเพิ่นเข้าไปแม่นบ่เข้าไปหลังเวทีแล้วก็ไปหวัดดีหวัดดีจ้าหัวแต่ได้มาคายากว่าซั้น
ครับ ยายนะยายนางบ้านหนองบัวบาน
หนองบัวบานก็บ่ได้สนิทกับเลาค่ะก็แค่ว่า
ครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัย
ก็แค่ว่าอั่นเลาเลามาหาอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้เลาก็มาเนาะแล้วก็ โอ้ยแม่ได้เด้อเลขตัวนั้นตัวนี้เลาก็เลยว่าให้นะบัดนี้มื้อนั้นเลาก็เลยไปสวัสดีอยู่หลังเวที
ครับ
ไปสวัสดีอยู่หลังเวทีก็ เอาแม่หนูขอเปลี่ยนชุดได้บ่บ้านแม่อยู่ไสก็เลยว่าจั่งซี้นะบ่คิดว่าสิเว้าจั่งซี้เดะแต่ว่าอาจสิมีแนวพาว่า บ้านแม่บ่ไกลดอกว่าซั้นเนี่ยอยู่ทางเนี่ยทางมุมโค้งเนี่ยโอ้อยู่นี่ติแม่เออคันบ่ไกลหนูสิไปเปลี่ยนชุดนำก็เลยว่าป้าพาไปเปลี่ยนชุดแหน่พวกอั่นคนก็แล่นนำก้นแล้วว่าไปเปลี่ยนชุดพวกไทไทกันเองล่ะไทนำกันนั่นล่ะ
อืมครับ
แต่ว่าเขาย่างบ่ทันบัดนี้คือจั่งเพิ่นหิ้วปีกไปไปไปเขาเจ้าว่าคือย่างเร็วกะด้อกะเดี้ยแท้
อืม
บ้านยายน่ะก็ไกลไกลเป็นกิโลกว่าให้ว่าขี่ย่างไปย่างไป
อืม แม่นแม่นครับจากหันไปบ้านเราประมาณกิโลนิดๆครับประมาณกิโล
แม่นบ่ เลยบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันไปแม่นบ่บ้าน
แม่นครับครับ
ก็บ่เคยไปจักเที่ยเส้นนั้น เอาแปลกเอาเอาคือปู่คือให้มาไกลแท้ปู่มันสิปลอดภัยติไปให้ว่าย่างลิ้ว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 ไปบัดนี้เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งผู้ชายสองก็ตกใจหมดโอ้ตายแม่นละติแม่นคือปู่ว่าล่ะก็คิดว่าบ่รอดเขาดอกแต่ว่าก็แปลกเขาก็เลี้ยวหนีไปพอดีแม่นางก็แล่นออกทางหน้าลิ้วลิ้วลิ้วแล้วมาเปิดประตูเลาบ่รู้หยัง
อืม ครับ
บ่ได้บอกหยังเลาแค่ว่าสิมาเข้าห้องน้ำซื่อซื่อพาไปฮอดเหตุการณ์แล้วก็เลาก็ตกใจว่าเป็นหยังแม่โอ้ยก็คือมันมีเหตุการณ์สิ่งที่บ่คาดฝันแล้วแนวเรามองบ่เห็นโตเนาะแต่ว่าปู่ก็เลยบอกแบบนี้ก็เลยว่าจั่งซี้นะคันว่าปู่บอกแบบนี้ผู้ลางคนว่าจินตนาการไปเองก็บ่แม่นเพราะว่าก่อนก่อนสิไปลำเขาเอาถังขยะเขาเอาถุงปุ๋ยหั้นแหมเอามาเทไว้ปากทางเทไว้ซอยนี่
ใช่
เทเอามีฮอดหนอนมีหยังเต็มบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าได้บอกว่าวันวันที่สิบหกนี่ไปหลังจากไปส่งแล้วหลังจากนี้ไปห้ามเข้าบ้านเด็ดขาดปู่เออวันที่สิบสี่อันเพิ่นบ่ให้เข้าบ้านเด้ปู่ว่าอย่าฟ้าวเข้าบ้านเพราะว่าเขาบ่แล้วมันก็นำมามาคือเก่าถ้าบ่เห็นเราก็แม่นอีหลีบัดนี้ก็กลับไปแล้วยายข้างบ้านเลยโทรไปบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่คือไอ้โม่งอิหยังเข้ามาแล้วก็ปิดหน้าปิดตาให้ว่าใส่คือไอ้มดแดงเลาว่า
สิบสี่ ครับ
บ่รู้จักคนจั่งใดมามารอรอรออยู่แล้วมื้อนี้ล่ะบ่เห็นคนเพราะว่าช่วงที่ว่าปู่ว่าปล่อยเลขแล้วบ่ายสองกว่าเขาเข้ามาเลยเขาก็ขี่ออกไปหลังบ้านเขาคือรู้จักเส้นทางออกไปก็บ่จัก
ครับ
ทางลัดติ
อืมเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่ก็จั่งว่าเออมันก็มีเหตุการณ์มีเหตุการณ์แบบนี้โอ้แม่นความปู่อีหลีตั่วก็มานั่งทบทวนเบิ่งเลาก็รู้เนาะรู้เหตุการณ์ว่าอิหยังสิเกิดแล้วเลาก็ว่ามันคนคิดบ่ดีก็มีพวกอยากลองของปู่ก็หลายปู่ว่าล้มปู่บ่ลงดอกเลาว่าคันแม่นผู้อื่นแม่นอยู่ของเขาก็เก่งคือกันปู่ว่าเขาก็อยากล้มหั้นล่ะแบบว่าแต่เขาเขาก็สิบ่หวังดีตั่วเนาะเขาคิดจั่งซั้น
บิ๊กไบค์
แม่นแม่น
ก็คือมันดังเกินน่ะนะดอนปู่ตานี่ก็มีคนอยากมาลองของอยากมาเฮ็ดคุณไสยอยากมาเฮ็ดมนต์ดำจั่งซี้ล่ะมันคือเก่งแท้คือจั่งกล้าสั่งนั่นสั่งนี่ก็สิคิดไปคือคือเรานี่บ่ได้ว่าสิไปสั่งหยังเพิ่นแต่ว่าคือของปู่เนาะเพิ่นก็สั่งมาจั่งซั้นออกปากเราผ่านร่างทรงจั่งซี้น่ะแต่ว่าผู้เรารับเต็มเต็มก็คือร่างทรงนั่นล่ะ
ครับ
เขาก็ว่าเราตั้งเว้าเอาเว้าเอารึจินตนาการมาเองบ่รึจั่งใดจั่งซี้นะผู้ลางคนเพิ่นก็ผู้คิดดีก็คิดดีผู้ผู้บ่ศรัทธาเขาก็เว้าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเอาชีวิตเจ้าของรอดไว้ก่อนก็เพิ่นก็บ่ถิ้มบ่ปะดอกปู่ก็ได้เพิ่นก็เว้าอยู่
อืม
คือปู่บ่อยากเสียสัตย์เพราะว่าได้เว้าแล้ววันที่สิบสี่ลูกต้องไปแม้สิเกิดอิหยังขึ้นก็ตามพ่อปกปักรักษาคือเก่าคือไปเฮ็ดงานพ่อให้มันแล้วไปสักการะบูชาพาคนเฮ็ดพาคนเว้าคนว่าการที่ขาดผู้นำเป็นจั่งใดเวลาปู่ออกไปเป็นจั่งใดวุ่นวี่วุ่นวายบ่เห็นบ่นางพญานาคไปลำหน้า
ครับ
วุ่นวี่วุ่นวายจัดหยังบ่ถูกนี่ล่ะคือ คือการว่า
ครับครับต้นทุนไปก็บ่ได้
อืม คือการที่บ่เชื่อฟังปู่แล้วก็
ครับ
คนคิดร้ายปองร้ายก็มี คันมันวุ่นวี่วุ่นวายหลายพ่อก็บ่อยู่เลาบอก คือมันวุ่นวี่วุ่นวายแล้วก็บ่สามัคคีกัน แล้วบ่มีความยุติธรรมพ่อก็บ่เอาเลาเว้าจั่งซี้ เพราะเลาก็ บัดนี้เลาก็เลยว่า งวดสิมานี่ พ่อพิจารณาเบิ่งก่อนว่าสิทรงอยู่ไสแต่ว่าให้ลูกให้หลานคือเก่า ในเมื่อมันดังเกิน มันก็เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างทรงเลาว่า
ครับ
เลาก็ว่าลูกสิอยู่ได้อยู่บ่ คันงวดนี้ลูกสิอยู่ได้บ่ล่ะพ่อเบิ่งอยู่เนี่ยเลาว่าจั่งซี้ ตอนตอนมานิมนต์ปู่คุยกับปู่
ครับ
คันมันนั่นเลาก็เลยมานี่แหล้วมันก็เป็นไปคือสี่หนึ่งก็เป็นห้าหนึ่งไปจั่งซี้
ครับ
คืออยากมัน
อาจสิเป็นเลาจงใจสิให้เป็นลักษณะนี้ก็ได้เพื่อความปลอดภัยของร่างทรงก็เป็นไปได้
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพิ่นก็
ครับ
เรื่อง
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีคือปู่เลาก็ยังมาให้รางวัลที่สี่อยู่
อืม
ครับ
ได้สามใบก็เปรียบแบ่งให้พี่ชายใบหนึ่ง
ครับ พอได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปเนาะ
เออ จ้าพอได้สร้างเพิ่นก็ยังให้กำลังใจลูกหลานจั่งซี้นะพอได้เป็นทุนเป็นรอนเป็นสายบุญให้พ่อจั่งซี้นะแบบว่าบ่ให้ตกใจหลาย ก็มื้อวานนี้เราบ่ทันรู้จักว่าเจ้าของถูกรางวัลที่สี่ ก็ อั่น พอดีช่างปั้นปั้นรูปเหมือนปู่เนาะเพิ่นก็โทรมาว่าสิมาเฮ็ดสัญญากันมื้อนี้เด้อเออเขามาอุดรเลยก็เลยว่าก็พ้อกันอยู่อุดรก็เลยมามัดจำวางมัดจำกันไว้นะ
มาเงินมัดจำ
อยู่นครปฐม
เขาจะสิเริ่มเฮ็ดวันที่ยี่สิบบ่
ครับ
เออวันที่ยี่สิบเพิ่นรับงานไปแล้วแล้วก็จำเงินไว้แล้วในราคาแสนกว่าบาท รูปปั้นเหมือนปู่เป็นทองเป็นทองเหลือง
ช่องเหลือง
และเป็นทองเหลืองเพิ่นว่ามันสิเอาไว้ได้โดนกว่ากัน ถ้าเอาเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็เก็บไว้บ่ได้โดน
มันละลาย
มันละลายแล้วสีมันก็สิซีดจืดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยแนะนำคันอยากได้อย่างดีก็คือเอาแบบนี้
แต่ว่าราคามันสูง
ก็เลยงบมันก็เลยสูง
อืมครับ
มันก็แสนกว่าบาท ก็มีแต่พี่แต่น้องล่ะสายบุญปู่นั่นล่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำก็มาช่วยเพิ่นห้าบาทสิบบาทปู่เลาบ่ได้ระบุว่าสิทานน้อยทานหลายแล้วแต่ใจใส่ศรัทธาปู่นั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นออกมาแบบนี้เว้าแบบนี้ ให้ว่าเฮ็ดหุ่นปู่ชีผ้าขาว
ครับ
ค่ะ ของปู่ตานี่เพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นก็มีดอนของเพิ่นเพิ่นก็ไปไปมามาได้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เป็นจิต เป็นจิตวิญญาณเป็นจิต พิเศษของเพิ่นล่ะเพิ่นก็ดลบันดาลให้ลูกให้หลานเห็นอันนั้นอันนี้อยู่เรื่อยเรื่อยนั่นล่ะผู้บางคนก็ว่าไปเข้าฝันจั่งซี้เนาะผู้ลางคนก็ว่าคือเพิ่นพาไปหยิบเอาจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้
อืม
เบิ่งใน
ครับ
บางเที่ย
ต้นไม้
เพิ่นบอกสี่หนึ่งบ่ได้สี่หนึ่งเพิ่นไปซื้อห้าหนึ่งรึจั่งใดเพิ่นก็ได้ของเพิ่น
อืม
คือของแม่ร่างทรงนี่ล่ะเพิ่นให้เก้าสี่หนึ่งแม่นบ่ก็ไปซื้อมันบ่มีเก้าสี่หนึ่งได้สี่สี่หนึ่งจั่งซี้ก็ว่าท้ายมันมีสี่หนึ่งก็เอา
อืม
มันก็เลยไปตรงรางวัลที่สี่จั่งซี้
อืม
อื
คือเลขท้ายสามตัวนี่เก้าแปดศูนย์ก็คือคิดไปเองจักใดจั่งไปหยิบเอาจั่งซี้นะก็แปลกเจ้าของคือกันก็เออเอามีมันติดกันเอาโลดจั่งซี้จ้ะมันก็ไกลกันอยู่แต่นี่ก็จักเป็นจั่งใดจั่งไปไปหยิบเอานะ
อืม ก็ถือว่าเป็นอภินิหารของ
เออ
เออ
ปู่เนาะ
อภินิหารของปู่ดล
อ๋อ
แม่นเพิ่น
บันดาล
ครับเราโดนบันดาล
อาจสิดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้ก็บ่จักล่ะเนาะมันก็สิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าเราก็เป็นสายบุญให้เพิ่นให้ว่าแบบว่าเป็นปากเป็นคำปากคำเว้า
อืม ครับ
เป็นตัวแทนตัวแทน
เป็นวาจาเออเป็นตัวแทนปู่สั่งเออว่าคือพ่อสิมาพ่อสิมาทรงแล้วเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแหน่จั่งซี้นะเพิ่นเป็นกายทิพย์เนาะเพิ่นเป็นกายทิพย์เพิ่นบ่มีความสามารถว่าสิเป็นตีนเป็นมือได้จั่งซี้เป็นคำปากคำเว้าแทนพ่อจั่งซี้
ครับ ครับครับ อืม
มันก็ผ่านเวลาปู่มาผ่านเนี่ยเวลาออกเพิ่นก็บ่เมื่อยเป็นปกติคือเก่า
ครับ
แต่ว่าเวลาคนเห็นตอนเขาทรงคือสิเป็นตาเมื่อยหลายจั่งซี้นะเพิ่นเพิ่นลงแรงจั่งซี้นี่ล่ะเพิ่นก็ว่าร่างทรงปกติร่างทรงก็หลายแต่ว่าเพิ่นเลือกผู้นี้จั่งซี้นะมันก็ผ่านบ่ได้เนาะมันก็แล้วแต่จิตบุญบารมีเก่าเราจั่งซี้ล่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ผู้ลางคนก็อาจสิบ่เข้าใจรึกุเรื่องบ่เฮ็ดเองบ่คันกุเรื่องก็คือสิบ่กล้าเฮ็ดหอให้ปู่ดอกอยู่นี่เพราะว่าก็บ่มีงบคือกันบ่มีเงินคือกันแม่ร่างทรงก็เป็นคนธรรมดาเนาะบ่ห่างบ่มีหยังเป็นหนี้เป็นสินคือกันบัดนี้ในเมื่อปู่เพิ่นอยากว่าสิมาช่วยลูกช่วยหลานช่วยสร้างก็มีแต่เงินปู่เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ก็อธิษฐานเอาผู้ใดก็ได้อธิษฐานถึงปู่ชีผ้าขาวปู่ตาของเราหั้นล่ะลูกอยากเฮ็ดอยากสร้างปู่เอ้ยให้มีโชคมีลาภเราก็อธิษฐานเอายามมื้อคืนแต่งขันห้าขึ้นแล้วก็อธิษฐานถึงเพิ่นบุญบารมีเพิ่นสูงเพิ่นก็สิช่วยเราปลดเปลื้องหนี้สินแล้วก็รับปากปู่ว่าเออลูกสิได้มาช่วยสร้างอันจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเราก็เว้าเอา
อื ม อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่คือเทคนิคนะครับ
จั่งซี้นะ จ้า
อ่าสมมุติว่ามาไหว้ปู่รึเข้าไปไหว้ปู่นี่ต้องต้องแต่งขันหงขันห้าขึ้นซะก่อนให้เพิ่นรับรู้ซะก่อนเนาะ
จ้าแต่งขันห้าแม่นจ้ะแม่นแม่นค่ะ
แม่นบ่อ๋อ บ่แม่นว่าสิไปกราบโลด
เว้าซื่อซื่อก็บ่ได้
นั่นโลด โอ้เว้าซื่อๆบ่ได้ต้อง
ห่าเที่ยก็บ่ห่าเที่ยเพิ่นก็ให้มาด้วยตัวเจ้าของเองห่าเที่ยเพิ่นก็ไปเข้าในนิมิตฝันมาหาพ่อคันอยากมีโชคมีลาภให้มาหาพ่อผู้ลางคนก็มาเพิ่นก็ท้วงว่ายังยังบ่มีโชคต้องไปแต่งแก้บูชาโชคซะก่อน
อืม อืม
โชคจั่งสิเข้าแล้วก็มาช่วยพ่อเฮ็ดช่วยสร้างเด้อลูกแบบว่า
อืม
มันบ่ได้ว่าเงินระบุว่าเจ้าสิเอามาล้านหนึ่งรึแสนหนึ่งผู้ปู่บ่ระบุขอเพียงให้มาช่วยสร้าง
อืมครับ
เพิ่นสิช่วยเราดึงขึ้นจั่งซี้นะ
ครับ
คือผู้บ่มีเงินตกต่ำไปบ่รอดจั่งซี้ล่ะมีเงินน้อยจั่งซี้
ครับ
คือบ่มีความสามารถสิไปได้ห่าเที่ยมันก็หลายคนแล้วเดะเข้ามาหลายคนที่เห็นเขาเจ้าว่าโอ๊ยบ่มีฮอดเงินส่งงวดรถหนูก็ยืมหมดหม้องยืมแต่เฮ็ดจั่งใดพอดีมาได้ยินข่าวว่าเลขปู่หนูไปซื้อห้าเก้าก็ได้โลดแหมว่าซั้นฮอดบ่กลับเพราะว่าหนูมีเงินน้อยเขาเจ้าก็ได้ห้าพันรึหมื่นหนึ่งก็ยังเยียวยาเจ้าของได้แม่นบ่ในครอบครัว
อืม แม่นยังต่อยังต่อลมหายใจไปได้อีก
ยังต่อชีวิตเออ
อืม
เป็นหนี้เป็นสินหนูยังมีสิทธิ์ซื้อได้จั่งซี้ยังไคเพิ่นก็เลยเกิดศรัทธาในใจหั้นนะว่าโอ๊ยปู่ช่วยอีหลีเนาะจั่งซี้นะ
อืม
เงินก็บ่หลายบ่ได้กลับอีกต่างหากซื้อเลขผู้ลางคนบ่กลับอีหลีเดะห้าเก้าก็ห้าเก้าล่างอีหลีจั่งซี้นะ
ล่างก็ว่าล่างรถติ
<laughs> หนูบ่มีเงิน
ฮะ
ส่วนมาก ส่วนมากเขาเจ้าสิซื้อแบบนั้นครับ
จ้าเพราะว่าคนมันก็งบน้อยเนาะคุมื้อเศรษฐกิจ
ครับ
เอ้า
ก็บ่ดี
คนมันเรียกเกิดบ่ได้เด้ไผก็ได้
สิมาซื้อหลายประตูหลายมันก็โอ้ยมันก็
การกลับห้าประตูหก
คน
ทุกข์เนาะ
ประตู
คนอันนั้นมัน
ครับ
แต่ว่าเลขปู่ส่วนมากสิบ่ใหญ่
ทรัพย์สินมันบ่ได้เท่ากันเด้ทรัพย์สินคน
ครับ
ส่วนมากเลขปู่สิบ่ใหญ่เพิ่นให้สามตัวนี่ก็คือคือเพิ่นบอกงวดก่อนเนาะห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็ห้าเก้าเท่านี้เพิ่นบอกเพิ่นสิบอกเป็นแบบนี้
ห้าเก้า สับกันเอาบาดนี้
เออบัดนี้เราก็ห่าคนก็สับกันเอาห่าลางบางเที่ยก็ย้านมันผิดพลาดเนาะอาจสิเป็นตัวหน้าตัวหลัง
เรียกเพิ่นบ่หลายหางนี่ว่าเรียกหางเดียว
แต่แปดสามเพิ่นก็บอกว่าแปดสามแต่ว่ามีเพียงแต่ว่ามัน
ครับ
มัน
เป็นเลขสองตัวแต่มันไปออกบนจั่งซี้นะเราก็บ่ได้กลับอีกเลขปู่คืองวด
อืม เออ
แปดสามสามแปดนี่มันออกเลขตัวเก่างวดก่อน
ก่อน
เออมัน
นั่นตัวนี่แหมเนาะ
แม่นแปดสามแม่นแปด
มันก็บ่แปลกเลยนะว่าล่างล่างไปบนบนบนเป็นล่างก็บ่แปลกเลยเพราะมันออกตรงๆแน่
อืม มันออกตัวตรงแต่
นั่นล่ะ
ครับ
ว่าเราก็บ่เปลืองงบหลายจั่งซี้เนาะเราซื้อ
เออบ่แปลกจักเม็ดเดียวว่าเนี่ย
คืองวดเจ็ดแปดเก้านี่คือคนบ่ทันรู้
อืมงวดแรก
คือปู่เนี่ยมาทรงผู้นี้บอกว่าให้ไปปล่อยเลขอยู่ดอนปู่ตาให้ไปรับปากกับปู่ตานำว่าสิไปรำให้เพิ่นฉลองให้เพิ่น
โอ้ยกูจักได้ก็ให้มึงเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินน่ะนั่นมาตัว
ไปรำไปฉลองให้เพิ่นแล้วก็สร้างหอให้พ่อได้บ่รับปากได้บ่
คันมึงอยากได้เงินเอาเงินไปกดเงินอีกนะ กดอยู่เนี่ยอันกรุงไทยนี่เห็นไหม
คันรับปากได้ให้ไปดอนปู่ตาปู่ปู่สิไปปล่อยคือบ่ปล่อยอยู่บ้านโลดปู่เทิงฝนตกเทิงชื้นก็เลยว่าบ่ไปละบ่ได้บ่ได้คันบ่ไปคือบ่ได้ก็เลยไปไปกับแม่ชีสอนบ้านเตาไหเพราะว่านับถือเพิ่นเป็นแม่เนาะค่ะเที่ยวไปเที่ยวมาหาเพิ่นนะไปมาหาสู่เรื่อยเรื่อยปู่ก็เลยไปไปเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นเลยว่าเจ็ดแปดเก้าคันถูกแล้วมารำให้ปู่ตาแล้วก็เฮ็ดหอประทับร่างทรงให้พ่อได้บ่ก็เลยถามว่าพ่อบอกคนบ่บอกคันผู้ใดสิสร้างนำพ่อก็บอกเพิ่นซะว่าซั้นก็เลยมาบอกไทบ้านดอนพุนี่ไทบ้านหนองพุก็ถูกเป็นสิบคนนี่ล่ะแต่ว่าบ้านเตาไหนี่สิถูกแต่ยายไข่ผู้เดียวเพราะว่า
กดออกมา หกพัน เด้อ
อืม
ช่วงนั้นบ่รู้จักกับไผบ่รู้จักกับพ่อ้จ้ำพร้อม
โอ ครับ ครับครับ
อืมเพิ่นก็เลยระบุก็เลยถูกอีหลีถูกบัดนี้ก็พอดีไปดอนปู่ตาไปคารวะปู่ก็เข้าทรงอีกปู่ก็เลยบอกว่าให้ไปหาพ่อจ้ำเด้อพ่อจ้ำหนองบัวบาน
ครับ
แล้วก็ให้เอิ้นเพิ่นมาแล้ววันพุธต้องมารำถวายให้ให้ปู่ตาอันนี้เพิ่นบอกเนาะ
ไปกดเงินให้คนหนึงก็เด้อ
ครับ
ก็เลยไปนำหาพ่อจ้ำเพราะบ่รู้จักว่าพ่อจ้ำแม่นผู้ใดพ่อพ่อใหญ่สมภาร
เป็นไผติ อืม
<laughs> พ่อใหญ่สมภารเพิ่นก็นำหาก็เลยพ่อหนูถูกเลขเพราะว่าได้บาได้บนปู่ไว้ก็เลยว่าจั่งซี้วันพุธหนูมารำค่าใช้จ่ายอิหยังแหน่ค่าฟืนค่าไฟแบบใดหนูก็บ่รู้จักเนาะหนูก็หัวแต่ถูก
ไม่ใช่
ครับ
บัดนี้เลาก็เลยเว้าให้ฟังว่าเออได้เสียค่าฟืนค่าไฟเท่านั้นเท่านี้ล่ะบ่ได้เสียอิหยังดอกเออหนูก็สิมารำให้ปู่บ่โดนดอกประมาณบ่ายโมงก็เลิกก็เลยว่าจั่งซี้แต่ว่าก็สิได้สักการะบูชาปู่บัดนี้มันก็เลยมื้อนั้นก็บ่คาดฝันว่าคนสิมาหลายเนาะเป็นงวดที่สองเดะบัดนี้เพิ่นงวดเพิ่นปล่อยแปดสามงวดเพิ่นปล่อยแปดสามก็ไป
ครับ ครับ
อั่นคารวะปู่เรียบร้อยก็ไปรำคนก็แตกบ้านมาเนาะ หนองบัวบานเพิ่นก็ว่าเออดอนปู่ตาเพิ่นบอกเลขจั่งซี้นะปู่ก็ก็เลยบอกแปดสามนั่นล่ะคืองวดที่สองเดะนี่
อื มครับครับ
แปดสามเพิ่นก็ร้องขึ้นมามันก็เข้าอีหลีจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็ได้ไปรำคือเก่าให้รำให้พ่อคือเก่าเฮ็ดคือเก่าล่ะลูกว่าซั้นเพียงแต่ว่ายืดเวลาออก จากบ่ายโมงเป็นบ่ายสองมื้อนั้นฝนตกแม่นบ่ อั่นฝนตกย่ำขี้ตมอยู่มื้อนั้น
แชมป์
บัดนี้ห้าเก้าบัดนี้เพิ่นก็มาบอกห้าเก้าอีกเป็นงวดที่สามเป็นล่างตัวตรงเป๊ะเลยจั่งซี้นะ
อืม
มันก็เลยถูกหลายบัดนี้คนก็ซาไปเนาะ หลายบ้านหลายเมืองช่อง YouTube เพิ่นลงบัดนี้คนก็ ศรัทธาคนก็เกิดขึ้นก็เข้ามาหาปู่นั่นล่ะเข้ามาดอนปู่ตาเทิงหอประทับร่างทรงบ้านดอนปู่นำเขาเจ้าก็เข้ามาถวายเงินนำ ผู้ละเล็กละน้อยอันดอนปู่ตาเขาเจ้าก็ไปลงเป็นจุดใหญ่ อันนี้เพิ่นก็ผู้ลางคนก็เจาะจงเอออยากมาให้แม่ร่างทรงแล้วก็อยากมาสร้างหอปู่ ปู่นำก็เพิ่นก็โอนมาในบัญชีก็มีก็หลายผู้หลายคนอยู่ผู้ละเล็กละน้อยนั่นล่ะก็สะสมกันมาก็มีแต่เงินปู่ล่ะเฮ็ดสร้างอยู่นี่ก็ได้
ครับ ครับครับ
ด้วยบุญบารมีเพิ่นนั่นล่ะ ลำพังเงินเจ้าของบ่มี เพราะว่าก็มีแต่
กูแจก
นั่นบุญเพิ่นนั่นล่ะที่มาช่วยสร้างก็ได้
รถเกียร์ดำมา
ก็จั่งว่าอวยพรให้เพิ่นเด้ออั่นดอกอั่นผู้ใดเอามาทานนี่คันคันผู้นี้รู้ก็ปู่รู้ก็มาอธิษฐานให้เพิ่นรายชื่อเพิ่นก็มีเนาะอันนี้เพิ่นมากินมาทานนำเด้อปู่เด้อเพิ่นมาช่วยสร้างหอปู่ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อปู่เด้อเบิ่งลูกหลานก็ก็อธิษฐานให้เพิ่นแบบนี้ยามขึ้นฮ้านค่ะ
ครับ
ให้ว่าเพิ่นได้รับทุกคนล่ะที่ที่มาถวายเพิ่นเห็นหมด
ครับ
มีรายชื่อผู้ลางคนก็โอนเข้าแล้วก็เข้าทาง LINE เพิ่นส่งใบอิหยังก็ใบเสร็จเออสลิปบ่เออ
สลิป
นั่นล่ะก็ว่าผู้นี้ก็มาทานเด้อปู่เด้อนางนั้นนางนี้ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ว่าเออพ่อรู้ล่ะรับรู้หมด
โอ
ลูกหลานมาช่ว้ยสร้างจั่งซี้นะ
ครับครับ ครับเจ้าเนาะบัดนี้เนาะแม่เนาะ ครับรายละเอียดทั้งเบิดก็คือสิฮู้กันสุผู้ทุกคนแล้วเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับจังใดก็ขอบคุณคุณแม่นะครับสำหรับมื้อนี้ที่ให้ความกระจ่างกับทางช่อง พี เอ็ม Channel แล้วก็ส พาโชคครับผม
จ้า
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ